สวัสดีครับ วันนี้พามาดูไอเดียแนวรั้วที่เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ ต้นขี้เหล็กนี่สามารถกินยอดได้นะครับ แต่ถ้าจะปลูกเป็นไม้ยืนต้น หรือว่าต้องการใช้เนื้อไม้ ก็ปลูกห่างๆหน่อยนะครับ เนื้อไม้สวยมากนะครับ แต่จุดประสงค์ของเราในนี้ก็คือปลูกเป็นแนวรั้วแล้วก็เก็บยอดนะครับ ก็คือเราก็ปลูกแล้วเราก็จะไม่ปล่อยให้ต้นสูงนะครับ เราก็จะตัดแต่งกิ่งให้ต่ำๆนะครับ เพื่อที่จะสะดวกในการเก็บนะครับ ต้นขี้เหล็กที่เห็นก็เป็นต้นขี้เหล็กที่อายุประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับ มีทั้งต้นขี้เหล็กที่เป็นยอดแดงและยอดขาวนะครับ ก็คือเราพบเห็นเมล็ดขี้เหล็กที่กำลังสุกที่ไหนนะครับ เราไปเราก็ไปเก็บมานะครับ แล้วก็ก่อนช่วงเข้าฤดูฝนนะครับ เราก็มาขุดหลุม แล้วเราก็หย่อนเมล็ดขี้เหล็กลงไปนะครับ ประมาณหลุมละ สองสาม เมล็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่ปริมาณที่เราหาเมล็ดขี้เหล็กได้นะครับ แต่มีเยอะเราก็หยดลงไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับ พอถึงฤดูฝน พอถึงหน้าฝน เมล็ดขี้เหล็กก็จะเริ่มงอกเป็นต้นขึ้นมานะครับ นี่คือวิธีการปลูกของเราที่นี่นะครับ ต้นขี้เหล็กเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ดีมากนะครับ ขอแค่เขางอกขึ้นมาแล้ว ก็เกือบจะไม่จำเป็นต้องรดน้ำเลยนะครับ แต่ถ้ามีระบบน้ำช่วยก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะทำให้ต้นขี้เหล็กโตเร็ว แล้วก็ ถึงแม้จะเป็นฤดูแล้ง เราก็จะมียอดขี้เหล็กให้กินตลอดนะครับ ก็ราคายอดขี้เหล็กของหมู่บ้านเราที่นี่นะครับ ก็ตกอยู่ที่ประมาณกิโลละ สามสิบ บาทนะครับ ก็คือหมายถึงยอดขี้เหล็กหรือว่าใบขี้เหล็กที่ต้มแล้วนะครับ ก็คือกิโลละ สามสิบ บาท แต่อาจจะมีบางช่วงที่สูงกว่า สามสิบ บาทก็ได้นะครับ ช่วงที่ ขี้เหล็กขาดตลาดอย่างเงี้ยครับ ที่แม่ค้าเขาต้องการ ราคาขี้เหล็กก็จะสูงขึ้นนะครับ หรือบางช่วงที่ขี้เหล็กล้นตลาด ราคาก็อาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้พามาดูไอเดียนะครับ พอเป็นไอเดียแนวรั้วต้นขี้เหล็ก ที่สามารถปลูกไว้กินได้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนของลุงนะครับ สวนของช่างดำนะครับ ไผ่ก็เป็นไผ่สางมนนะครับ ก็ระยะ ความยาว ของแนวรั้วนี้ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ส่วนระยะต้นขี้เหล็กก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ก็คือแล้วแต่เราหาเมล็ดขี้เหล็กได้ เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าหาได้ก็สามารถปลูกทีๆได้เลยนะครับ ก็พอเป็นไอเดียนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม